إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم ศรัทธาชนที่รัก และยึดมั่นต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย ในหะดีษที่ผมนั้นได้หยิบยกมาเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งเป็นหะดีษ ที่รายงานโดยท่านมุอาซบินญะบัล หะดีษตัวบทนี้ นั้นได้บอก บุคคลใดซึ่งที่เขานั้นคำพูดของเขานั้นได้สิ้นสุด ด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ดะคอลันญันนะห์ บุคคลนั้นจะได้เข้าสวรรค์ ดังนั้นคำพูดนี้ ซึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้บอกกับเรา ว่าประชาชาติของท่านนั้น ที่จะคว้าธงหรือได้รับชัยชนะ ไปดูตอนสุดท้าย ตอนช่วงที่เขานั้นจะจากโลกดุนยานี้ไป ด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่ถูกสักการะโดยเที่ยงแท้ นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น ดังนั้นกะลิมอชชาดะห์คำนี้ ซึ่งเป็น คำที่ทุกคนนั้นมีความทวินหาและต้องการที่อยากจะได้ ในช่วงของวาระสุดท้ายก่อนที่จะจากโลกดุนยานี้ไป ในกิสซอฮ์หรือประวัติ ในยุคของสมัยของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีชายคนหนึ่ง ซึ่งชีวิตบั้นปลายของเขานั้น มะลิกินมูตนั้นจะมาเอาชีวิตเอาวิญญาณของเขาไป แต่เขานั้นไม่สามารถที่จะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่เป็นประโยคสุดท้ายได้ บุคคลคนนี้มีนามชื่อว่าอันกอมะห์ ซึ่งเป็นบุคคลที่ทำความดีทำอิบาดะห์ต่อเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่บั้นปลายเขานั้นจะเสียชีวิตนั้นเขานั้นไม่สามารถที่จะกล่าวลิ้นเขานั้นไม่สามารถที่จะกระดิกคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ ภรรยาของเขานั้นได้ส่งชายคนหนึ่งไปหาท่านนบี และท่านนบีนั้นก็ได้ส่งซอฮาบะห์มานั่นก็คือท่านอัมมานท่านสุเฮบและท่านบิลาล ให้มาดูว่า สาเหตุอะไรที่อันกอมะห์นั้น ไม่สามารถที่จะกล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ได้ ซึ่งไซนาบิลาลนั้นก็ได้มาดูและก็ได้แจ้งข่าวกับท่านนบีโดยส่งชายไปคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้ก็ได้เรียนตามเรื่องว่าอันกอมะห์นั้นไม่สามารถที่จะกระดิกลิ้นกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ ท่านนบีนั้นได้ถามว่า อันกอมะห์นั้นมี บิดาหรือมารดาของเขาหรือเปล่า ชายคนนี้ก็บอกว่าอันกอมะห์นั้นมีมารดาของเขา ซึ่งท่านนบีนั้นก็ได้ให้ชายคนนี้ไปเชิญ มารดาของอันกอมะห์มา ซึ่งอันกอมะห์นั้นมารดาของอันกอมะห์นั้นแก่ชรามาก ซึ่งท่านนบีบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไหวที่จะเดินทางมาหาเราก็ให้เขามา แต่ถ้าเขาไม่ไหวนั้นเราจะไปหาเขา ซึ่งขณะนี้วิกฤตเกิดขึ้นกับอันกอมะห์ มีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นกับอันกอมะห์นั้นไม่สามารถที่จะกล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ได้ และมารดาของอันกอมะห์นั้นก็ได้เดินทางโดยถือไม้ตุกะห์ไปหาท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ถามมารดาของอันกอมะห์ว่า โอ้มารดา ของอันกอมะห์เอ๋ย อันกอมะห์นั้นเขาเป็นคนยังไง ซึ่งมารดาของอันกอมะห์นั้นได้บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ อันกอมะห์นั้นเขาเป็นคนดีเป็นคนที่ละหมาดครบ5เวลา และยามค่ำคืนนั้นเขาก็ขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุด แล้วเขาได้ทำซอดาเกาะห์ และเขาถือศีลอดที่นอกเหนือจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็คือการถือศีลอดสุนัตวันจันทร์และก็วันพฤหัส ท่านนบีนั้นได้บอกกับมารดาของอัลกอมะว่าท่านจงบอกความจริงมานะ เพราะวะฮีนั้นได้ลงมาถึงฉันแล้ว และสิ่งที่นางหรือมารดาของอัลกอมะนั้นได้พูดนั้นเป็นความจริงทั้งหมดนบีถามว่าอัลกอมะเป็นคนยังไง มารดาบอกว่าเขาเป็นคนดีเขาชอบช่วยเหลือคนเขาพูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ไพเราะ โอยารอซูลุลลอฮ์อัลกอมะนี่เป็นคนดีมาก จนกระทั่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ถามมาถึงคำถามสุดท้ายว่า แล้วอัลกอมะนั้นเขาปฏิบัติกับเธอนั้นอย่างไร ผู้ที่เป็นมารดาของอัลกอมะบอกว่า อัลกอมะนั้น เขานั้นปฏิบัติอย่างฉัน ฉันมีความเสียใจมากที่สุด ซึ่งความเสียใจนี้ฉันเก็บเอาไว้ในใจของฉัน คำพูดนี้ที่ท่านนบีนั้นได้ถามมารดาของอัลกอมะทำให้มารดาของอัลกอมะนั้นสีหน้านั้นเปลี่ยนไป ซึ่งมารดาของอัลกอมะนั้นได้บอกว่า ฉันนั้นได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งเขานั้นได้เติบโตเป็นหนุ่ม แล้วฉันนั้นก็ได้หาผู้หญิงที่ดีๆนั้นทำการแต่งงานให้กับอัลกอมะ แต่หลังจากที่อัลกอมะแต่งงานไปแล้วนั้นเขานั้นได้ไม่ได้กลับมาดูแลฉันเลยเขาทิ้งฉันไว้คนเดียว เพราะพ่อของเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วตอนที่เขานั้นยังเด็กๆเขานั้นเป็นเด็กกำพร้าและฉันนั้นเป็นม่าย ในยามที่ฉันนั้นได้คิดถึงลูกของฉันในยามที่ฉันนั้นคิดถึงหลานของฉันยารอซูลุลลอฮ์ ฉันนั้นได้ไปเยี่ยมไปดูหลานฉัน ฉันไปแอบดูไปเปิดม่าน หรือไปเปิดผ้าใบในกระโจม ฉันได้เห็นอัลกอมะนั้นกำลังหยอกล้ออยู่กับลูกๆของเขา แต่ทันใดนั่นแหละเมื่ออัลกอมะนั้นได้หันมาเห็นของฉันเขาสายหน้าหรือสีตาสายหน้าของเขานั้นเปลี่ยนไป เป็นสายหน้าเป็นสายตาหรือหน้าตาที่บึ้งตึง เหมือนกับจะเป็นการบอกในๆว่ามาทำไม ยารอซูลุลลอฮ์ ซึ่งความรู้สึกนี้มันทำให้ฉันนั้นเจ็บปวดอยู่ข้างในใจของฉัน และฉันนั้นได้ไปเยี่ยมอัลกอมะฉันได้เห็นว่าครอบครัวของเขานั้นได้ รับประทานอาหารหรือบริโภคอาหารนั้นอย่างอิ่มหนำสำราญ แต่ฉันยารอซูลุลลอฮ์ เขาปล่อยฉันทิ้งเอาไว้ โดยฉันนั้นอดมื้อและกินมื้อ จนกระทั่งคนข้างบ้านหรือเพื่อนบ้านนั้นเวทนาต้องส่งอาหารให้กับฉันยารอซูลุลลอฮ์ ยารอซูลุลลอฮ์ฉันนั้นได้ไปเยี่ยมอัลกอมะ เมื่อฉันไปเยี่ยมเขาแล้ว ซึ่งฉันได้เห็นทุกวันทุกเดือนนั้นเขามีการเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ๆมีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ แต่ยารอซูลุลลอฮ์ ฉันนั้นใส่เสื้อผ้าเก่า เสื้อผ้าของฉันนั้นขาดทั้งตัวฉันเย็บและฉันทุน ซึ่งอันกรอมานั้นไม่สนใจฉันเลย สิ่งต่างๆแล้วเนี่ยทำให้ฉันนั้นเจ็บปวดอยู่ในใจ ไม่กล้าที่จะบอกใครเพราะอันกอมานั้นคือลูกของฉัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สั่งให้กับบิลาลท่านจงไปรวบรวมฟืนมา และก็สุมฟืนนั้นให้สูงเท่ากับท่วมบ้านของฉัน แล้วก็บุคคลซึ่งที่ทุกๆคนที่ล้อมรอบอยู่หน้าบ้านของฉันนั้นให้ไปเอาไม้ฟืนมา และท่านรอซูลุลลอฮ์สั่งให้บิลาลจุดไฟ ซึ่ง มารดาของอัลกอมานั้นตกใจ แล้วก็เปลี่ยนสีหน้าและมารดาของอัลกอมาถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ท่านจะทำอะไร ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นบอกว่าฉันวันนี้จะเผา อัลกอมาซึ่งที่เป็นลูกชายของท่าน มารดาผู้ที่เป็นแม่ ของอัลกอมานั้นได้บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ ฉันนั้นขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ต่อหน้าท่านและก็ต่อหน้าผู้ที่อยู่ในณที่นี้ สิ่งใดๆหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่ฉันเคยโกรธเคือง ลูกของฉันอัลกอมา วันนี้ฉันอภัยให้กับเขาทั้งหมด นั่นคือเป็นคำพูดที่ท่านนบีนั้นต้องการที่อยากจะได้ยิน จากผู้ที่เป็นมารดา ในการที่อภัยให้กับลูก และท่านนบีนั้นได้ส่งบิลาลท่านจงไปดูว่าตอนนี้อัลกอมานั้นสามารถที่จะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้หรือยัง ผลที่สุดแล้วไซนาบิลาลนั้นได้ไปดูและเข้าไปในบ้าน ได้ยินอัลกอมากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นั่นเป็นการแสดงให้เห็นว่าการที่คนเรานั้นจะภักดีทำละหมาดถือศีลอดใดๆก็ตาม แต่ว่าหากว่าเขานั้นได้ปฏิบัติกับผู้ที่เป็นพ่อแม่ หรือทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ บุคคลคนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ และเรื่องราววันนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้ ท่านนบีนั้นได้ใช้ ให้กับบรรดาซอฮาบะห์นั้นทำการอาบน้ำ ทำการกะฟันก็คือการห่อและให้ทำการละหมาด และหลังจากนั้นก็ทำการฝัง เมื่อฝังแล้ว ท่านนบีก็ตามไปที่กูโบสถ์บาเกียะ และนบีนั้นก็ได้ยืนเคียงข้างกูโบสถ์ว่า ได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นชาวอันซอรและก็ชาวมุฮาญินว่า บุคคลใดก็ตาม ที่ทำให้พ่อแม่นั้นไม่พอใจ บุคคลนั้นจะไม่ได้รับสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ และบุคคลใด ซึ่งที่เขานั้นได้ทำให้พ่อแม่โกรธเคืองเสียใจ และน้ำตาตกใน บุคคลนั้นจะไม่ได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ในโองการอายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสเอาไว้ในสุเราะห์อันนิสาอายะห์ที่3บอกว่าวะอบุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบีชัยอะ พวกท่านทั้งหลายนั้นจงสักการะ กราบไหว้ต่อเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกท่านทั้งหลายนั้นอย่าได้ตั้งภาคีสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่ออัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ได้บอกต่อมาว่าวะบินวาลิดัยนิอิห์ซานะ และจงทำความดีกับผู้ที่เป็นบิดามารดาหรือบุพการีของเรา ศรัทธาชนที่รักและทั้งหลาย ในประวัติเรื่องราวของอัลกอมัดนั้นเป็นอนุสติหรือเป็นข้อคิดให้กับเรา ว่าขณะที่พ่อแม่ของเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ เป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งที่เรานั้นจะทำความดีกับผู้ที่เป็นบุพการีของเราเพราะพวกเขานั้นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ และเพราะพวกเขานั้นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นได้ถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งหนึ่ง ที่อัลลอฮฺนั้นจะทรงประวิงเอาไว้ ในเรื่องบาปโทษนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงลงโทษประวิงรอในโลกของอาคิเราะห์ แต่ ในสิ่งที่เป็นอุกูกอลวาลิดัยนี่ก็คือการทำในสิ่งที่ไม่ดีกับผู้ที่เป็นบุพการีแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์นั้นจะทรงลงโทษเบาของพระองค์นั้นโดยที่ไม่ได้ประวิงในโลกของดุนยานี้ หวังว่าในคุตบะห์ในวันนี้ จะเป็นกิสซอเป็นอนุสติ ให้กับเราบรรดาลูกๆทั้งหลายที่ยังมีพ่อและมีแม่ ให้ทำความดีกับท่านทั้งสอง และถ้าเกิดว่าการทำความดีของเรานั้น ไม่ได้หมายถึงว่าเรานั้นจะต้องซื้อของ ซื้อนู่นซื้อนี่ไปให้กับท่าน การที่เราขอดุอา ให้กับคนที่เป็นบุปการีของเรานั้นนั่นก็ถือว่าวะบินวาลิดัยนิอิห์ซานาทำความดีกับทั้งสอง และเมื่อทั้งสองนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ทั้งสองนั้นได้ซิรตุลรอฮิม มีการเชื่อมความสัมพันธ์ความเป็นเครือญาติอย่างไร เราในฐานะผู้ที่เป็นลูกก็ต้องทำเหมือนกับผู้ที่เป็นบุปการีขณะที่เขานั้นยังมีชีวิตอยู่บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิดามินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรรอฮีม
بسم الله الرحمن.